สวัสดีครับ วันนี้ผมโอม RegentHome Car อีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมากับรายการที่หายไปนานนั่นก็คือรายการรถราคานั่นเองนะครับ มาอยู่กับเจ้าคันนี้เลยนะครับสำหรับรถที่เพิ่งเข้าใหม่มาแต่ว่ายังไม่มีราคาเลยนะ วันนี้เอามาให้ชมสภาพแบบว่าเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็คือเจ้าคันนี้เลย Honda HR-V นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวท็อปที่มีซันรูฟนั่นเองสำหรับเจ้าคันนี้นะเป็น เอส ยู วี ตัว ห้า ที่นั่งนะครับ ตัวท็อปของ HR-V ในปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ มีตัวซันรูฟอย่างที่บอกไปนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ อย่างที่บอกเลยว่าคือรถเข้าใหม่นะครับ สภาพดีเกรด A ที่เราคัดเข้ามานะครับ แต่ว่ายังไม่มีราคาเลยนะครับ ก็มาให้ดูสภาพสดๆร้อนๆเลยว่าเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะได้รู้เลยว่าเราคัดมาจริงหรือเปล่าอ่ะแต่ก่อนที่จะไปดูอะไรต่างๆนะครับ มาดูโฉมกันก่อนเลยสำหรับเจ้าคันนี้เราได้มาเป็นสีขาว มันต้องเข้าอยู่แล้วแหละนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มี daylight แบบนี้นะครับ กันชนด้านหน้าเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าสวยงาม มีไฟตัดหมอกมีฉีดโคมไฟหน้าครบถ้วนครับ บอกเลยว่าเนี่ยคือเดิมๆเลยลูกค้าสามารถดูได้เลยนะ นี่ สีแท้ๆเดิมๆเลยนะครับ ถ้ามีรอยก็มีรอยแบบสะเก็ดหินเล็กน้อย ซึ่งตรงนี้คือเราเก็บงานให้สวยๆแน่นอนนะครับ มาด้านข้าง ไอเนี้ยแม็กยังไม่ได้ปัดไม่ได้ทำอะไรเลยนะลูกค้า แต่แม็กมันดูใหม่มากเลยนะครับ เป็นแม็กลายสี two-tone นะ ยางก็ อันนี้มากับตัวรถนะ ยางปียี่สิบสามแล้วอะนะครับ แล้วก็ร่องขอบลึกมากๆนะครับ แทบไม่ต้องเปลี่ยนเลยอะนะ ใช้ได้ยาวๆนะครับ นี่กระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวสวยๆนะครับ มือจับก็มีระบบ keyless มาให้นะ เดิมๆสีสวยๆ เดี๋ยวเราทำฟิล์มใหม่ให้เปลี่ยนฟิล์มใหม่ให้นะครับอ่ะมาดูด้านหลังต่อดีกว่า ด้วยความ HR-V นะครับเขาก็จะมีประตูด้านหลังแบบนี้นะครับ เป็นเป็นตัว ห้า ประตูนะครับ ไฟเบรกรุ่นที่สามของสปอยเลอร์มาครบนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็น shark fin แบบนี้นะครับ เป็นตัวรับสัญญาณแบบครีบหางฉลามนะครับ ด้านหลังไฟสวยงามมาก อันนี้คือขนาดยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะ บอกได้เลยว่าเดิมๆสวยมากลูกค้า พอรถของเรานะครับประวัติคันสภาพนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากอไมล์ล้านเปอร์เซ็นต์นะอ่ะเปิดให้ดูดีกว่า นี่ สวยงามนะลูกค้าอันนี้แบบว่าเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ทำความสะอาดเลยเลยนะ แต่ก็สวยงามมากๆ นี่ พื้นที่เก็บของค่อนข้างกว้างขวางเลยนะ มีชุดสตรีมมาให้แล้วนะครับ เนี่ยนะลูกค้าได้เก็บงานได้คาสปานิดหน่อยนะคันนี้คือสวยกริบแน่นอนครับสำหรับใครที่กำลังหา HR-V อยู่นะ HR-V เนี่ยค่อนข้างอเนกประสงค์นะลูกค้า ถึงเราจะแบบว่าไม่ได้ขนคนก็เถอะนะ เราจะขนของเนี่ย ลูกค้าดูนะ HR-V นะเขาพับเบาะได้เรียบแบบนี้เลยนะครับ เป็น หกสิบ สี่สิบ นะ แต่พับเบาะได้เรียบแบบว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะ แล้วก็พับได้ทั้งสองข้างด้วย เพราะฉะนั้นใครสายขนของนะ หลังรถอะไรแบบเนี้ย คันนี้คือตอบโจทย์มากๆนะครับ อ่ะ ดูภายในกันดีกว่านะ เพราะว่าภายนอกนี่สวยงามมาก อ่ะ ดูภายในกันเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็น ด้านในก็จะเห็นเลยนะว่าเป็นโทนสีดำเกือบทั้งสิ้นเลยนะลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบ่งตัวเบาะต่างๆนะไทย insert ด้วยนะอันนี้ เป็นตัวเบาะต่างๆนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับพวงมาลัย power multi function ต่างๆ มีครบถ้วนเลย cruise control มีครบนะ ลองเข้ามานั่งกันดีกว่านะครับ อย่างที่เห็นเลยลูกค้านะครับโหดูสะอาดมากๆ นี่ขนาดยังไม่ทำอะไรเลยนะ เนี่ย สวยมากเลยนะครับ สภาพบ่งสภาพเบาะต่างๆ สภาพตรงคอนโซลอะไรแบบนี้คือสวยงามสวยครบเลยกริบจัดๆนะครับ แล้วก็มาออปชันของเขาค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีตัวหน้าจอเนี่ยเขามีหน้าจอมาให้นะครับ เป็นหน้าจอมัลติมีเดียแบบนี้นะครับ เชื่อมต่อมีเดีย เอช ดี เอ็ม ไอ โทรศัพท์อะไรได้เลยนะครับ ลูกค้านะ เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ครบถ้วน แล้วก็ไม่พอยังมีกล้องส่องถอยมาให้ด้วยในตัวเลยนะครับ ลูกค้าค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ แอร์ก็เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะ นี่มีแอร์ปรับอุณหภูมิต่างๆนะครับ มี เอ ซี มีมาอะไรมาค่อนข้างครบเลยนะครับ ปรับโหมดปรับตำแหน่งต่างๆได้ครบเลย มา ต่อไปมาที่เกียร์ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบสวยๆเลยนะครับ สภาพดีมีเบรกมือไฟฟ้า ปุ่มเบรกโฮมาให้ครบนะครับ เพราะฉะนั้นบอกตรงก็คือคันนี้ออปชั่นค่อนข้างครบถ้วนนะครับ และไม่พอเท่านั้นลูกค้าด้วยความเป็นตัว อี แอล ตัวท็อปนะครับ สิ่งที่เขาให้มาเพิ่มเติมก็คือ Sunroof นั่นเองนะครับ เปิดดีกว่า นี่ นี่นะ นี่ มันจะเป็นตัวฝาปิดด้านนอกด้านในนะครับ แล้วก็จะมีตัวกระจกด้านนอกก็เปิดแบบนี้ได้ เป็นไง เออ ไม่ธรรมดานะ ดูดีนะ นะครับ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ลูกค้า อันนี้คือเราเนี่ยพอรถเข้ามาแล้วเนี่ย เราต้องเอาไปเช็คที่ศูนย์อีกรอบนึงนะ หลังจากวันนี้นะครับ เราก็ต้องเอาไปเข้าศูนย์อีกรอบนึงนะครับ เพื่อตรวจความเรียบร้อยต่างๆนะ แต่ว่ารถของ RegentHome Car เนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ น้อยมากที่จะมีปัญหานะ ถ้ามีปัญหาเราก็ตรวจเช็คแล้วก็จัดการซ่อมให้ทันทีนะครับ ให้ลูกค้าได้รถดีๆไปใช้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างที่บอกคันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่มีราคานะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ แอดไลน์เข้ามาทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะ เพราะว่าช่วงที่ไม่มีราคานี่แหละ ลูกค้าจะได้ราคาที่ถูกที่สุด อันนี้บอกไว้ก่อนนะ แล้วก็ได้จองเป็นคนแรกๆเนี่ย ก็ดีกว่าด้วยเนาะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะจองเป็นลำดับที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ แต่คนที่ได้รถไปคือคนที่จองคนแรกแล้วก็จัดผ่านคนแรกนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปตัวรถหรือว่าดูเครื่องยนต์กันดีกว่าเนาะ กันอีกนิดนึงดีกว่า นะ ไม่รู้ว่าเครื่องยนต์เขาทำความสะอาดหรือยัง แต่น่าจะยังเนาะ จะได้ดูแบบเรียวๆสดๆไปเลยไปอ่ะแล้วก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ แน่นอนว่ามันยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเนาะ มันก็จะมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าลูกค้าสามารถดูได้เลยเครื่องยนต์นะครับ เดินนิ่งมากๆ เดินเรียบรอบนิ่งจัดๆนะครับ ลูกค้านะครับ ตัวระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานได้ปกตินะครับ แล้วลูกค้าเห็นไหมจุดมาร์คสี คิว ซี ต่างๆนะครับ อยู่อย่างครบถ้วนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดิมๆลูกค้าคันนี้ประวัติดีสภาพดีไม่มีชนไม่มีจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำมาแน่นอน พวกสติกเกอร์นี่สติกเกอร์มอกอะไรต่างๆ ก็มีครบถ้วนนะครับ คันนี้ได้ล้างทำความสะอาดนิดนึงคือกริปแน่นอนนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Honda HR-V นะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สอ พันสิบแปด นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ สวยงามนะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ อย่างที่แจ้งไปนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาจริงๆ แต่คนที่ได้รถก่อนคือคนที่จองก่อนนะ <laughs> ยังไม่ต้องรู้ราคาก็ได้แต่จองก่อนอะได้รถก่อนแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ รถสวยๆสภาพดีคัดประวัติคัดสภาพเช่นแบบนี้นะ แล้วก็ เอ่อ ก็ฝากลูกค้านะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง RegentHome Car ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ไปไปมาๆนี่จะเจ็ดหมื่นแล้วนะ จะหกจะเข้าหกหมื่น sub แล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับลูกค้า แล้วก็ถ้าใครสนใจรถมือสองสามารถแนะนำเพิ่มเติมได้นะ มีค่าแนะนำให้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ